ก็เดี๋ยววันนี้มาลอง ซักรองเท้าด้วย น้ำยายี่ห้อนี้นะครับ นี่ได้แบบนี้มา ซื้อมาจากใน Shopee 100 กว่าบาท100 กว่าบาทเอง นะครับ ก็ไม่แพง มีนี่มาให้เพราะเป็นขนม้า เนี่ยที่หนึ่ง นะครับ ก็จะมีตัวแปรง เหมือนแปรงขัดรองเท้าอ่ะ นะครับแปรง ก็จะมีมาผ้าไมโครไฟเบอร์ ผ้าไมโครไฟเบอร์ขนาด ไม่ใหญ่มากผืนแค่นี้เอง นะครับ ก็จะมีตัวน้ำยา ตัวนี้ นะครับ วิธีใช้งานง่ายๆ ฉีดสเปรย์ลงบนรองเท้าใช้ผ้าหรือแปรงขัด ใช้ผ้าแห้งเช็ดอีกครั้งก็นี่ผ้าแห้งนะครับ นี่สเปรย์นี่แปรง นะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เรามาล้างคู่นี้ ดูสภาพเน่ามาก มาลุย ก็สเปรย์ กลิ่นเหมือนอะไรวะ ไม่รู้ว่ากลิ่นเหมือนอะไรไม่รู้ก็เดี๋ยวเราลองใช้อันนี้ก่อน ไม่รู้ว่าจะถนัดหรือเปล่า ก็จุ่มน้ำก่อนนะครับทีละข้าง มา โอ้ย ไม่แกะเชือกนะครับ เราซักแบบแห้งไม่แกะเชือก ครับ เอาสเปรย์เนี่ยฉีดเข้าไปครับ โอเค แล้วก็ แปรงถู ลองเช็ด เป็นยังไงบ้าง ดูตรงนี้กับตรงนี้ ขาวขึ้นไหม ก็มันถูกถูอ่ะ มันก็ต้องขาวขึ้นเป็นของธรรมดา ครับ เดี๋ยวลองข้างนี้ดูบ้าง เป็นไงบ้างครับ นี่ ลองเปรียบเทียบกันดู ว่าหลังจากที่ใช้มา เนี่ย ถูเมื่อกี้แป๊บเดียวเนี่ย ดูดิ ดูด้านข้างดีกว่า เป็นไง เห็นถึงความเป็นไงครับ ดูข้างนี้เหมือนกัน ข้างขวามือนะครับ ก็เพิ่งซับไปเมื่อกี้ ก็โอเคขึ้นนะ ดีขึ้น น้ำยาก็ไม่เหนียวมือสักเท่าไหร่ สับไปแล้วหนึ่งข้าง ลองถูพื้นด้วย เขาบอกว่ามันแปรงขนม้า เพราะฉะนั้นมันจะ ไม่ทำอันตราย ไม่ทำให้มันเป็นขุยอ่ะ ใครใส่โทโบสองจะรู้ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวพอซักไปสักพักมันก็จะเป็นขุยออกมานะครับ ไอ้แปรงนี้น่าจะช่วยได้เยอะ ไม่ให้มันเป็นขุย มา เดี๋ยวมาทำอีกข้างนึงให้เสร็จ นะครับ มาต่อ โอเค ก็ใช้ไปประมาณเนี่ย ประมาณแค่นี้ น่าจะใช้ได้ประมาณสัก 4-5 ครั้งในการล้าง ซึ่ง สุดท้ายมันจะไปตกอยู่ในนี้ เพราะนั้นมันเปลืองแค่แบบในการฉีดครั้งแรกๆแค่นั้นนะ เพราะนั้น ถ้าล้างแบบวันหนึ่ง 2-3 คู่ได้ก็น่าจะดีเลยนะครับ ก็ลองไปหาดูนะครับ ไม่ได้โปรโมทให้เขานะ อันนี้ซื้อมาใช้เอง นะครับ ก็ลองดูครับ มันก็ขาวขึ้น ข้อดีของมันก็น่าจะเป็นตัวแปรงตัวนี้ครับ ตัวแปรง ไอ้ตัวเนี้ย มันจับถนัดมือดี นะครับ ลองไปหาซื้อดูนะครับ ก็ จบแล้ววันนี้คลิปสั้นๆง่ายๆในการ ซักรองเท้ากับน้ำยาซักรองเท้าซักแห้งแล้วกัน กับรองเท้าวิ่งคู่โปรด นะครับ ก็ติดตามช่องนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้ว สวัสดีครับ